ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็คงมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องของพระมหาชนกต่อ แต่ว่าตอนนี้ไปเห็นจะค่อยดีขึ้นสักหน่อย เพราะว่าไปได้หนังสือที่เขาเรียบเรียงไว้ มีความจริงใกล้เคียงกับพระบาลีมาก มันเป็นกรรมจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัท อาศัยการอยู่ต่างจังหวัดที่หาตำรับตำรายาก ความจริงเรื่อง พระเจ้าสิบชาตินี่เทศกันมานาน แต่ว่าความละเอียดละออตามพระบาลีเกรงว่าจะมีไม่พอ ถ้าจะเล่าเรื่องกันเฉยๆก็ยังได้แต่ว่าเสียใจว่าถ้าเราจะตัดรอน พระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรไปเสียก็รู้สึกว่าจะเป็นกรรมหนัก เลยต้องใช้หนังสือเป็นแบบฉบับ เป็นแนวทาง แต่ว่าหนังสือฉบับนั้น เห็นว่าจะต้องเอาลงตะกร้าไป ไม่ทราบว่าคนแปลนะแปลแล้วเอาอะไรใส่เข้ามาตัดของดีทิ้งไป และเอามติของตนใส่เข้ามาประเภทนี้น่าสงสารพระพุทธเจ้า แต่สำหรับหนังสือที่ใช้นำมาเอามาเป็นแบบฉบับสำหรับพูดในการต่อไปนี้ มีความดีอยู่มากรู้สึกว่าอาศัยเดินตามสายพระบาลีประมาณ 90% แต่ก็ยังต้องถูกตำหนิอีกนิดหนึ่งว่าไม่ควรจะตัดหน้าออกไปตัดท้ายออกไป ความจริงพระพุทธเจ้าจะทรงเทศเรื่องอะไรทรงมีเหตุไว้เสมอ ความจริงก็น่าจะเขียนเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงปรารภก่อน และองค์สมเด็จพระชินวรจึงทรงตรัสเรื่องพระเจ้าสิบชาติ ตอนท้ายก็ทรงประชุมชาดกเรื่องนี้ไม่น่าจะตัด แต่เล่มนี้ดี ส่วนกลางนี่เรียบเรียงตามพระบาลีได้ดีมาก แต่ก็มาเอิญไปตัดหน้าตัดหลังสักนิดหนึ่งเลยให้คะแนนเพียง 90% เป็นอันว่าเมื่อพระมหาชนก ได้ลาพระราชมารดา ไปเรือสำเภา แต่ก่อนที่ลงเรือจะลงเรือสำเภาเพื่อทำการค้า ก็ได้พบพระปัจเจกพุทธเจ้าเดินมาด้วยความลำบาก แล้วก็ถวายร่มกับรองเท้าตามที่กล่าวมาแล้วแล้วก็ว่ายน้ำในมหาสมุทร เห็นพระจันทร์วันเพ็ญก็ทรงสมาทานอุโบสถศีล ได้ความจริงหน้าที่ในการรักษามหาสมุทร สำหรับคนดีเป็นหน้าที่ของนางมณีเมขลา นางมณีเมขลาองค์นี้ไม่ตรงกับรามเกียรติ์ หนังสือเล่มนั้นเกณฑ์ล่อแบบรามเกียรติ์ก็ให้ชักจะยุ่ง นี่คนเขียนนะพระคุณเลย อย่าทำให้ชาวบ้านเขาเข้าใจผิดเลย พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสมายังไงเขียนไปอย่างนั้นดีกว่า อย่าช่วยกันทำลายพระศาสนาด้วยเจตนาจะหาเงินเอามาใช้มันไม่เป็นการสมควร เป็นอันว่านางมณีเมขลานี่ มีหน้าที่รักษาคนดีในมหาสมุทรตามคำสั่งของท้าวเวสสุวรรณ แต่ก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งที่นางมีความบันเทิงเสียในสวรรค์ ในสวนของท้าวเวสสุวรรณถึง7 วัน ว่ากันถึง7 วัน ต้องปล่อยให้พระมหาชนกว่ายน้ำอยู่นี่อาศัยบุพกรรมนะ อาศัยบุพกรรมเก่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ สร้างความดีมามากแต่ต้องถูกทรมานจากการว่ายน้ำประเภทนี้ถึง500 ชาติ และบุพกรรมอันนี้จะกล่าวถึงตอนที่พระเจ้าจำพระมหาชนกได้เป็นกษัตริย์เสียก่อน ไม่อย่างนั้นเรื่องจะไม่สมบูรณ์ฟังตอนนี้ไป แต่ว่าในหนังสือเล่มนี้ก็ไม่มีเหมือนกันแต่ความจริงเรื่องบุพกรรมนี้ สำหรับเรื่องบุพกรรมนี้เขามีอีกตอนหนึ่งต่างหากไม่จะอยู่ในพระเจ้า10 ชาติ เป็นอันว่าตอนนี้นางมณีเมขลา เทพธิดาผู้มีหน้าที่รักษาพระมหาสมุทรในสำนวนเขาสวยหนังสือนี้ รู้สึกว่าเป็นคนดีมากเขียนไว้ใครก็ช่างเหอะเดี๋ยวจะหาว่า มาโฆษณาขายหนังสือ เมื่อเห็นพระมหาชนกแหวกว่ายอยู่ในกระแสมหาสมุทรเช่นนั้นนี่แต่เขาว่าตามสำนวนบาลีจริงๆจึงเหาะเข้าไปใกล้พระมหาชนก แล้วกล่าวเพื่อจะทดลองน้ำใจ หรือน้ำพระทัยของพระมหาชนกว่ามันใช้ศัพท์สวย ใครหนอ เมื่อมองไม่เห็นฝั่งก็ยังอุตส่าห์พยายามว่ายอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทร ท่านเห็นประโยชน์อะไรหรือจึงได้พยายามว่ายน้ำอยู่อย่างนี้ นี่เป็นถ้อยคำของนางมณีเมขลา อาตมาก็ไม่ต้องอธิบาย พระมหาชนกเมื่อได้ยินเสียงถามมา จึงดำริว่านี่เราว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรถึง7 วันเข้าวันนี้แล้ว ไม่เคยได้ยินเสียงใครเลย ใครหนอมาพูดกับเราในวันนี้ในคิดในใจแปลกใจนะ นี่คนปัจจุบันนี่ก็คงจะคิดนะ เมื่อวานนี้พูดผิดไปหน่อย ความจริงท่านไม่ได้ใช้น้ำตาลใส่กรวดกับน้ำผึ้งหรอกนะฉันใช้ขันทศกรนะ ใช้ขันทศกรคลุกเคล้ากับน้ำตาลใส่กรวดกิน มีกำลัง แต่การว่ายน้ำในมหาสมุทรตั้ง7 วัน แล้วก็มีคลื่นลมจัดบางทีคนสมัยนี้เขาอาจจะไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อแล้วก็ไปฟังข่าวเมื่อเวลาที่เรือเขาแตกบางทีเขาลอยคอยตั้ง10 วันก็มีเป็นไปได้ คนเมื่อยังไม่ถึงเวลาจะตายทำไงมันก็ไม่ตายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพระโพธิสัตว์หรือคนมีบุญ เรื่องบุญนี่ไปพูดกับคนบาปมันไม่รู้ภาษาหรอกช่างมันเถอะ แล้วเวลาเมื่อท่านคิดอย่างนี้แล้วว่าใครนะมาพูดกับเราเนี่ยเราว่ายน้ำมาตั้ง7 วันไม่เคยได้ยินเสียงใคร เมื่อคิดอย่างนี้แล้วจึงได้แหงนเข้าไปดูข้างบนอากาศ ในทอดพระเนตรเห็นพระนางมณีเมขลาจึงตรัสว่า อานิสงส์แห่งความเพียรนั้นมีอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นฝั่งเราก็ต้องพยายามว่ายจนกว่าจะถึงฝั่งเขาสักวันหนึ่ง นี่ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร พระมหาชนกนี่เห็นจะเป็น ตอนที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญบารมีในด้านวิริยะบารมี จำไว้ให้ดีนะทุกคนเราถ้ามีความเพียรจริงๆแต่ต้องเพียรดีอย่าไปเพียรชั่ว มีความเพียรจริงๆมันต้องถึงที่สุดความปรารถนาจนได้ ตามพระบาลีกล่าวต่อไปว่านางมณีเมขลาปรารภปรารถนาจะ ฟังคติธรรมของมหาชนกแม่นี่คนยังว่ายน้ำ คลื่นก็ใหญ่ว่ายน้ำก็เหนื่อย เทวดายังอยากจะฟังธรรมต่อไป ก็ต้องคิดนะเอา เมื่อเรื่องท่านว่าอย่างนี้ก็ต้องว่าไป ยังไงยังไงนางมณีเมขลาต้องเข้าใจว่าพระมหาชนกจะต้องไม่ตายแน่ จึงได้กล่าวไปว่าฝั่งมหาสมุทรกว้างใหญ่ กว้างใหญ่หลวงไม่ปรากฏแก่ท่าน แม้ท่านจะพยายามสักเท่าไหร่ ไม่ทันถึงฝั่งท่านก็จะต้องตายเสียก่อน ท่านจะว่ายต่อไปเพื่อประโยชน์อะไรปล่อยให้มันตายซะแบบสบายๆไม่ดีหรือ พระมหาชนกจึงได้ตรัสกับนางมณีเมขลาว่า บุคคลผู้ทำความเพียรอยู่ แม้ถึงจะตายขณะที่ทำความเพียรนั้น มันถ้าว่าอย่างนี้นะจำให้ดีนะ ก็ชื่อว่าไม่ต้องเป็นหนี้ ไม่ต้องถูกญาติหรือเทวดาหรือบิดาบรรดาติเตียน นี่แปลหมายความว่าถ้าเรามีความขยันหมั่นเพียรในกิจการงานทุกอย่าง ก็เชื่อว่าไม่เป็นหนี้คือหน้าที่การงานมีอยู่เท่าไหร่ทำมันให้ครบ แล้วก็ไม่มีผู้บังคับบัญชาคนไหนเข้ามาตำหนิติเตียน และแม้แต่ญาติก็ดีเทวดาก็ดีบิดามารดาก็ดีไม่มีใครเขาติเตียนคนที่ทำความเพียรในความขยันตั้งใจ มันมีแต่ความชมเชย ท่านกล่าวต่อไปว่าอันหนึ่งเมื่อทำกิจอย่างลูก ผู้ชายแล้ว เมื่อทำกิจอย่างลูกผู้ชายแล้ว ไม่ต้องเดือดร้อนต่อภายหลัง นี่ตามพระบาลีมีว่าวายเมเทวปุริโส พระพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าเป็นลูกผู้ชายควรพยายามล่ำไป คำว่าถอยหลังเกียจคร้านและล้าหลัง ท้อถอยจะไม่มีสำหรับผู้ชายทั้งปวง แต่ความจริงเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาก็เก่งนะ เวลานี้ผู้หญิงที่เก่งกับผู้ชายก็เยอะไม่สมัยโบราณผู้หญิงที่เก่งกับผู้ชายก็เยอะ ผู้ชายที่ขี้ขลาดตาขาวยิ่งกว่าผู้หญิงมีมาก แต่ก็เป็นอันว่าคละกันไปทั้งผู้หญิงผู้ชายต่างคนต่างมีวิริยะอุตสาหะสร้างความดี ให้คนไหนเลวก็เลวไปคนดีก็ว่ากันเรื่องดี ว่ากันต่อไปนางมณีเมขลาจึงได้กล่าวต่อไปว่าการพยายามทำงานที่ไม่เห็นจุดหมาย มีแต่ความยากลำบากอาจจะถึงตายในที่สุดก็ได้ จะทำความพยายาม อันไม่ใช่ฐานะนั้นทำไปเพื่อประโยชน์อะไร เอาโต้กันสิ คนหนึ่งลอยอยู่บนอากาศคนหนึ่งว่ายน้ำเอาฟัดกัน ดูที่ว่าใครจะชนะ ท่านพระมหาชนกเมื่อได้ทรงฟังนางมณีเมขลากล่าวถ้อยคำอย่างนั้น จึงได้ตรัสว่าดูก่อนแม่เทพธิดา ความจริงตอนนี้น่าจะหายเหนื่อยนะ ถ้าคนพูดนี่ถ้ายังเป็นหนุ่ม ยังกลัดมันอยู่อย่างสมัยก่อนแล้วก็ เห็นนางเทพธิดาหน้าสวยๆรูปร่างสวยๆผิวพรรณสวย แต่งตัวสวยสวยลอยในอากาศแบบนั้น เห็นเข้าหายเหนื่อย แต่ไม่ใช่เทพธิดานะ เพียงแต่ลูกสาวชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่ยังหายเหนื่อยเลยสมัยโน้นนะ แต่สมัยนี้ถ้ามันเหนื่อยมันก็เหนื่อยเรื่อยจะเป็นเทพธิดาและลูกสาวชาวบ้านคือธิดาของใครก็ไม่ได้ความแล้วมันแก่แล้วเย่แล้ว เลิกสู้คนไม่สู้แล้วจะมาท้านะ ถ้าท้ามาอะไรยอมแพ้มานั้นไม่ใช่ท้าและสู้มันสู้ไม่ไหว เพราะไม่ต้องการจะสู้จึงได้โกนหัวห่มผ้าเหลืองเสียถ้าอยากจะสู้แต่ไม่บวชไม่เบิดมันละสู้มันแหลกลาน ก็เขาคงไม่แหลกเราคงแหลก ถ้าว่ากันต่อไปนี่เสียกเอาเรื่องเข้ามาแทรกซะแล้วที่มันยุ่ง เอาย้อนนิดหนึ่ง ท่านพระมหาชนกเมื่อจะทรงให้นางมณีได้ไปกลาจำนนต่อถ้อยคำจึงทรงตรัสว่าเอาละสิ ตอนนี้จะล่อให้จำนนแล้วนะว่ายน้ำก็ยังไม่กลัวหายเหนื่อยนี่เห็นนางสาวสวยๆมันลอยอยู่ข้างหน้า ยังกล่าวว่าดูก่อนแม่เทพธิดา ผู้ที่รู้ว่าการงานที่ทำไม่ลุล่วงไปได้ ไม่คิดป้องกันอันตรายไว้ก่อนก็ชื่อว่าไม่รักษาชีวิตของตน ถ้าเขาเลิกละความเพียรนั้นเสีย ก็จะต้องได้รับผลคือความเกียจคร้านเป็นแน่ ดูก่อนแม่เทพธิดา บุคคลเมื่อได้เห็นผลตามที่ประสงค์ ควรแล้วควรเร่งประกอบการงานแม้การงานนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามทีนะ หมายความเมื่อ เอาใหม่ย้อนใหม่นะ มาดูก่อนแม่เทพธิดาบุคคล เมื่อเห็นผลตามที่ประสงค์แล้วควรเร่งประกอบการงาน แม้การงานนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามที ดูก่อนแม่เทพธิดาท่านได้เห็นผลของความพยายามไปจากตาของท่านแล้วไม่ใช่หรือ คนที่มากับเราในเรือจมน้ำตายหายไปหมดในมหาสมุทร เหลือเราแต่ผู้เดียวเท่านั้น ที่พยายามว่ายอยู่จึงรอดตาย ได้เห็นหน้าแม่เทพธิดาโฉมงามลอยอยู่ข้างหน้าบัดนี้แหมเกี้ยวสักนิดหนึ่งเอาสักหน่อย ท่านกล่าวต่อไปว่าดูก่อนแม่เทพธิดาเราจะต้องพยายามทำความเพียรอย่างที่ลูกผู้ชายควรจะทำตลอดไปจนกว่าจะสุดกำลัง เพื่อจะข้ามมาถึงฝั่งให้จนได้ แม้ข้อนี้น่าคิดนะบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าเวลานี้ภัยอันตรายทั้งหลายเกิดกับประเทศของเรา รอบด้าน ถ้าเราพวกเราทั้งหมดต่างคนต่างงอมืองอเท้าคิดว่าสู้เขาไม่ได้ มีคนมาพูดว่าเขามีกำลังมากกว่าเขามีอาวุธดีกว่า เขามีการปลุกระดมชนดีกว่าแล้วก็ไม่สู้ อย่างนี้น่าเสียดายมาก แต่ถ้าหากว่าเราจะฟังพระมหาชนกพูดว่าสู้ได้หรือไม่สู้เราก็พร้อมที่จะสู้เพื่อเป็นการป้องกันตนเอง ถ้าจะตายก็ตายอย่างคนสู้คน มาตอนนี้อยากจะถอยหลังลงไปสักนิดหนึ่ง นึกถึงว่าสมัยกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งสุดท้าย ในตอนนั้นก่อนที่จะแตกไม่เท่าไรพระเจ้าตากสินมหาราชเวลานั้นเป็นพญาตากสินนะมั้ง เห็นท่าไม่เป็นการภายในแตกความสามัคคีคนดีไม่มีเสียแล้ว นายทหารผู้ใจแกล้วรวบรวมกำลังทหารได้ประมาณ500คน พร้อมด้วยลูกหาบ ตีฝ่าข้าศึกออกมา แล้วก็ไปตั้งท่าอยู่ที่โน่นเมืองจันทบุรีและเมืองระยอง ไปรวบรวมกำลังผลที่สุดก็ไปตีเมืองจันทบุรีได้ เอากำลังของจันทบุรีเข้ามาสมทบกับคนที่ไปรวมอยู่ด้วยกันประมาณ 5,000 คน ความจริงคน 5,000 คนนี้มันคนแค่หยิบมือเดียว ในเวลาที่ออกไปเวลานั้นพระเจ้าตากสินไม่ใช่เป็นกษัตริย์ เป็นนายทหารคนหนึ่งเท่านั้นไม่มีสมบัติติดตัวไป แล้วก็เวลาไปก็ไม่มีอะไรจะติดตัวเมื่อฟันฝ่าข้าศึกออกไปได้ไม่ไกลนัก เห็นข้าศึกไม่ติดตามข้าศึกเห็นว่าคนไปน้อยเขาต้องการเมืองคนไปแค่นั้นเขาไม่แคร์ แค่500แต่เขายึดเมืองได้คน500ไม่มีความหมายเขาคิดอย่างนั้น ไปพักอยู่ระหว่างทางตอนนั้นเตี่ย ได้ให้น้องสาวนำเงิน8 ช่างเอาไปให้8 ช่างสมัยนั้นก็มาก ท่านบอกว่าเจ้าสิงห์ มังไม่มีจะกิน เองจงเอาเงินไปให้มัน มันจะได้มีเงินใช้ควบคุมกำลังพลไป ได้เงินตอนต้นไปเท่านั้นถึงจะรวมกำลังคนเพราะอาศัยความพยายามทรัพย์สินก็ไม่มี ในที่สุดพระเจ้าตากสินมหาราชรวมกำลังคนได้ 5,000 คนก็มาตีกรุงศรีอยุธยาคืน นี่ถ้าคนที่มีความเพียร คิดว่างานที่เราจำจะต้องทำมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จถ้าหากว่าเราไม่ทำเพราะอาศัยความขาดเราตายเสียดีกว่า ฉะนั้นสภาวะประเทศชาติของเราในเวลานี้ก็เช่นเดียวกัน เรายังไม่ถึงกับสมัยกรุงศรีอยุธยาแตก เมื่อเรายังมีอิสรภาพทุกอย่างสามารถจะซื้อสรรพาวุธ สามารถจะฝึกกำลังทหาร แต่ยังไงก็ตามเรื่องรบราฆ่าฟันเป็นเรื่องของชาวบ้าน แต่เรื่องของพระนี่มีความรู้สึกอยู่ว่าถ้าบรรดาท่านทั้งหลายมีความเข้าใจ ในความเป็นไทยของตนเวลานี้เราเป็นไทยไม่ใช่ทาส เรายังมีอิสรภาพคนจนหาเช้ากินค่ำก็ยังมีความสุข ทั้งนี้เพราะอะไรเราได้มาเท่าไรเราก็กินเท่านั้น ทำงานแค่นี้เหนื่อยเราก็พัก เราต้องการกินเค็มเราก็ได้เค็มเราต้องการกินเผ็ดเราก็ได้เผ็ดเราต้องการกินเปรี้ยวกินหวานแล้วก็กินได้ตามความพอใจถึงมันมีไม่มากเราก็ยังมีกิน ถ้าหากว่าเรางอมืองอเท้าปล่อยอย่างลาวและเขมร เราจะต้องกินตามที่เขาจะให้กิน เราจะมีเวลาพักหรือไม่มีเวลาพักตามที่เขาสั่ง เครื่องใช้ไม้สอยเครื่องแต่งกายทุกอย่างเราจะต้องแต่งตามที่เขาให้ มันไม่ใช่ตามใจเรามันตามใจเขานั่นสภาพของความเป็นทาส แต่บุคคลที่สบายมีไม่กี่คนที่เขาบังคับ ที่เขาเป็นผู้บังคับบัญชา ฉะนั้นคนที่เขามีความปรารถนาจะให้ไทยประเทศไทยเป็นทาสอย่างลาวกับเขมรนี่ ถ้าทุกคนมีความสามัคคีรักไทย รักความเป็นไทยไม่ใช่ไม่มีใจเป็นทาส ทุกคนร่วมกายร่วมใจซึ่งกันและกันคนรวยเกื้อหนุนคนจน คนจนก็จงเจียมตัวอย่าแบมือขอเขาแต่อย่างเดียวเขาช่วยเข้ามาแล้วพยายามหา และทำทุกอย่างที่มันจะได้มาเพื่อเลี้ยงชีพ และถ้ามีข้าศึกเข้ามาเรากอดคอกันเข้าไว้ จะต้องรักษาความเป็นไทยถ้าความเป็นไทยจะต้องสลายไปเมื่อไหร่เราตายเสียดีกว่าอย่างพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ควบคุมกำลังพลไปรวมคน และกู้ชาติได้ภายในระยะไม่เกิน1 ปีคือไม่ครบ1 ปี จึงเป็นเหตุให้เราทั้งหลายเหล่านี้มีอิสรภาพเป็นไทยได้ข้อนี้มีประมาณชั้นใด ที่พระเจ้าตากสินทำได้ก็อาศัยอิทธิบาทสี่คือหนึ่งฉันทะมีความพอใจในการเป็นอิสรภาพ สองวิริยะมีความเพียรเช่นเดียวกับพระมหาชนก สามจิตตะมีจิตจดจ่ออยู่เสมอว่าข้าจะตายก็ตามที แต่ว่าขอให้พี่น้องคนไทยของเรามีอิสรภาพ วิมังสาอาศัยสติปัญญาความเฉลียวฉลาดในการพูดในการปฏิบัติในการเข้าถึงคน ไม่ทำตนเป็นเจ้าเป็นนายอย่างกับพวกบุคคลทั้งหลายที่เขากิน เงินของชาวบ้านและทำตัวเป็นนายของชาวบ้านในปัจจุบัน แต่บางคนนะที่เขาดีก็มีที่เขาเลวก็มีมาก เลวจนกระทั่งไม่สนใจความสุขความทุกข์ของบุคคลที่อยู่ในขอบเขตที่ตนรับผิดชอบอย่างนี้ก็มีเยอะ ถ้ามาถามจะชี้ตัวให้ว่าเดินทั่วประเทศรู้ว่าใครเป็นใคร พูดอย่างนี้ถึงจะมันจะมีอันตรายแต่หากว่าเราจะมีอันตรายอย่างคนพูดความจริงมันจะแปลกอะไร ถ้าว่าคนไทยเราทุกคนถือคติของพระมหาชนกก็ดี ของพระเจ้าตากสินมหาราชก็ดีคำว่าแพ้จะไม่มีสำหรับคนไทย เป็นอันว่าเป็นการสมกำลังใจที่เรามีวิริยะบารมีเช่นเดียวกับพระมหาชนก นี่ท่านเลยจำเรื่องของพระมหาชนกไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ก็ไม่ย้อนขอซื้อเทปเขาที่สถานีนี้ก็ได้นะ เป็นอันว่าเมื่อพระมหาชนกต้องการให้นางมณีเมขลาจำนนแต่วาจาของพระองค์ขออ่านย้อนอีกนิดหนึ่ง ที่ได้กล่าวว่าดูก่อนแม่เทพธิดาผู้ที่รู้ว่าการงานที่ทำไม่รู้ล่วงไปได้ไม่คิดป้องกันอันตรายไว้ก่อน ก็ชื่อว่าไม่รักษาชีวิตของตนนี่อย่างที่คนคิดว่าโอ้ยอาวุธเขามากเนาะเราสู้เขาไม่ได้คนเขามากอันนี้เจ๊ง ถ้าเขาเลิกความเพียรนั้นเสีย ก็จะต้องได้รับผลความ ที่ได้คือความเกียจคร้านเป็นคนขี้เกียจคร้าน และท่านตรัสกล่าวต่อไปว่าดูก่อนแม่เทพธิดา บุคคลเมื่อได้เห็นผลตามที่ประสงค์ แล้วควรจะเร่งรัดประกอบการงาน แม้การงานนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามนี่สู้ได้หรือสู้ไม่ได้ก็ตามต้องสู้ยึดความสามัคคีไว้เป็นกำลัง ตั้งใจว่าเราต้องสู้เพื่อความเป็นไทย ท่านกล่าวต่อไปว่าดูก่อนแม่เทพธิดา ท่านได้เห็นผลของความพยายามประจักษ์แก่ตาของท่านแล้วไม่ใช่หรือ ว่าคนที่มากับเรือได้จม ได้จมตายหายไปในมหาสมุทรทั้งหมด เหลือแต่เราผู้เดียวเท่านั้น ที่พยายามว่ายอยู่ก็จะรอ จึงรอดตายได้เห็นหน้าแม่เทพธิดาคนสวยบัดนี้นะเกี่ยวสักนิดหนึ่งนะเอาสักหน่อยหนึ่ง ความจริงมันก็น่าเกี่ยวนะสวยๆแบบนี้นะมาอดไม่ได้ ถึงแม้ว่าคนพูดเนี่ยเถอะท่านหนุ่มๆก็น่ากลัวหายเหนื่อย เห็นแม่เทพธิดาแบบนั้นจะว่ายน้ำสัก30 เดือนยังไหวสวยๆแจ๋วๆแบบนั้น ท่านกล่าวต่อไปว่าดูก่อนแม่เทพธิดา เราจะต้องพยายามทำความเพียรอย่างที่ลูกผู้ชายควรทำไป จนกว่าจะสุดกำลัง เพื่อจะพยายามข้ามเข้าไปถึงฝั่งให้จนได้ นี่ ตอนนี้ท่านบอกจะเล่นให้นางมณีเมขลาจนมุม นางมณีเมขลาได้ฟังสุนทรคาถาของพระมหาชนก ก็เกิดความเลื่อมใสกล่าวสรรเสริญว่าเวลาพอไหมเนาะ ท้องมหาสมุทรทั้งลึกทั้งกว้างใหญ่ไพศาล แต่ท่านก็พยายามจะว่ายข้าม ไปถึงฝั่งจนได้ สมควรที่เป็นลูกผู้ชาย ขอท่านจงไปถึงสถานที่ที่ความ ขอท่านจงไปถึงสถานที่ที่สมความปรารถนาเถิดไม่แจ๋วจริงๆอย่างนี้อย่างคนพูดก็ไหวตายเลย เมื่อนางมณีเมขลากล่าวดังนั้นแล้วครั้งนั้นนางมณีเมขลา ก็ตรงเข้าช้อนอุ้มพระมหาชนก เข้ามาประแคประคองแนบอกโหแบบนี้ ถ้าอย่างคนพูดเป็นพระมหาชนกก็รัดคอไม่ปล่อยแล้ว เอาเข้าประคองเขาไว้แนบอก พาเหาะไปในอากาศ สำหรับพระมหาชนกเมื่อถูกกายอันเป็นทิพย์ของนางสัมผัสอย่างนั้น ประกอบกับต้องว่ายน้ำมาถึง7 วันมีความเหนื่อยอ่อนมาก เมื่อกระทบการสัมผัสความนิ่มนวลอันเป็นทิพย์เช่นนั้นก็บรรทมหลับไปแม้เสียท่านะ ถ้าไม่หลับก็ยุ่งนะ ไม่หลับก็ยอมเป็นลูกกันเสียเลยกันหมดเรื่องเป็นลูกเล็กๆนึกเอาอะไรกัน ก็บรรทมหลับไปสำหรับนางมณีเมขลาก็พาไปยังกรุงมิถิลา วางไว้บนแท่นหินในสวนมะม่วง ฝากให้แก่บรรดาเทวดาที่รักษาสวนคุ้มกัน พระมหาชนกไว้ให้ดีแล้วนางจึงกลับไป อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ฟุ้งเกินไปเวลาหมดพอดี สำหรับเรื่องพระมหาชนกนี้หากว่ายังไม่เบื่อยังมีเรื่องฟังอีกนาน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจากกันเพราะหมดเวลา ก่อนจะจากท่านก็ขออาราธนาองค์พระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอจงอภิบาลบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้รับฟังที่รักความเป็นไทยทั้งหมด ให้ปรากฏมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากต้องการอิสรภาพความเป็นไทย เมื่อไรขอท่านทั้งหลายจงชนะข้าศึกเมื่อนั้นสวัสดี